ขอนอบน้อมพระสัมมาสัมพุทธเจ้าพระองค์นั้นผู้ตรัสรู้ชอบได้โดยพระองค์เอง นอบน้อมพระธรรมพระสงฆ์บิดามารดาครูบาอาจารย์สืบๆกันมา ก็อยากจะมาพูดจากัน ในเรื่องการพัฒนาจิตใจ ในหลักของพระธรรมคำสอน คู่กับการใช้ชีวิตประจำวัน และเป้าหมายสำคัญ ก็คือเข้าถึงกระแสแห่งการดับทุกข์ทางใจ เป็นเรื่องที่เราก็อยากจะหยิบ สิ่งที่เป็นจริงเหล่านี้ นำมาพูดจากัน พวกเราทั้งหลาย จากสิ่งที่ผ่านมา ในบ้านเมืองเราจะเห็นสิ่งที่เป็นธรรมชาติ ต่างๆนั้นแสดง บทบาทของความจริงในความไม่เที่ยง ที่เราไม่สามารถจะยึดมั่นถือมั่นกันได้ ทั้งๆที่โลกมีความเจริญมาก แต่สิ่งที่เราไม่สามารถจะยึดมั่นถือมั่นกันได้ ก็เป็นเรื่องปัจจัยภายนอก สิ่งที่สำคัญยิ่งกว่าปัจจัยภายนอก ในปัจจัยสี่นั้น ก็จะต้องน้อมสิ่งที่เป็นธรรมหรือความจริงที่เรามีชีวิต มีร่างกายของเรา ก็อยากจะมาพูดจากันเรื่อง วิถีการเรียนรู้ สิ่งที่เรา สืบทอดกันมาเนิ่นนาน ก็คือพระรัตนตรัย สิ่งที่เราต้องหยิบเรื่องสืบทอดมานาน เราก็เห็น วัตถุปัจจัยภายนอก นะ หรือสิ่งที่เป็น วิหารลานเจดีย์ วัดวาอารามต่างๆก็สมบูรณ์ ไปด้วยประติมากรรมต่างๆ แต่สิ่งที่เราได้เห็น ก็เป็นเครื่องยึดมั่นถือมั่น ในความเจริญสืบทอดกันมา แต่สิ่งที่เป็น วัตถุปัจจัยภายนอก เราก็ต้องมาตักเตือนตัวเรากัน ว่าสิ่งที่เราจะต้องน้อม คุณงามความดี จากสิ่งที่เกิดขึ้นสิ่งที่ได้เห็น ได้สัมผัสต่างๆเหล่านี้ ก็ด้วยเหตุของคุณงามความดี ในพระรัตนตรัย ซึ่งเป็นสัจจะเป็นความจริง แต่พวกเราพุทธบริษัทสี่ จะให้ ความเรียนรู้หรือเข้าถึงกระแสแห่ง พระธรรมคำสอนนั้น ยุคสมัยปัจจุบันด้วยเหตุของปัจจัยสี่ วัตถุภายนอก เจริญรุ่งเรือง ก็เป็นที่พึ่ง ทำให้พวกเรา ก็ไปนอบน้อมไปกราบไหว้ แต่การที่เราไประลึกคุณงามความดีนั้น เราตีความหมายกันผิดหรือไม่ก็ต้องมาทบทวนกัน ถ้าหากว่าเรา ได้ใกล้ชิดได้จับต้องนะระลึกสิ่งที่เป็นคุณงามความดีนั้น แต่เราไม่มีความเพียรที่จะกระทำ กายวาจาใจของเรา ให้เข้าถึงกระแสแห่งเหตุ ที่ได้เกิดขึ้น ในปัจจุบันกาล มี เสนาสนะมากมาย แต่เราได้มีคำถามคำตอบให้ตัวเราหรือไม่ ว่าเหตุเหล่านั้นจะนำพาไปให้เรา เรียนรู้อะไร ถ้าหากว่าเรา ไม่ได้น้อมสิ่งที่เรียนรู้ เราก็จะเข้าไป บูชาสักการะ แล้วก็จะมีคำขอ มากมายทีเดียว ขอให้ นะเรามีสุขภาพเรามีอาชีพ เรามีความเจริญ การที่เรามีคำขอดังกล่าวก็เป็นสิ่งที่เป็นมงคล กับเราเพื่อจะได้เป็นเครื่องเตือน ตัวเรา แต่สิ่งที่เราจะต้องน้อมยิ่งขึ้น ก็คือเรื่องคำสอน การประพฤติปฏิบัติตนสำคัญ อย่างยิ่งทีเดียว ถ้าเราเรียนรู้แล้วก็มีการกระทำ ในพระธรรมคำสอน นะเราก็จะสามารถฝึกสมาธิภาวนา รักษากายวาจาใจของเรา ประกอบไปด้วยสัมมาชีพ เราใช้ชีวิต ด้วย ก็เรียกสัมมาชีพกัน ด้วยเหตุเหล่านี้ เป็นธรรมดาเป็นธรรมชาติที่เรา ปล่อยปละละเลยเนื่องจาก เรามีความคิดของเรา ว่าเรานั้น ก็เป็นพุทธบริษัทสี่ ก็คุ้นเคยและก็มีความสัมพันธ์สืบเนื่อง กันมาตั้งตั้งแต่ปู่ย่าตายายของเรา แต่สิ่งที่เราได้เห็นนะความเหินห่าง ก็คือเรื่องการกระทำและความละอายต่อบาป เราใช้ความคุ้นเคยในกระแสโลก จนกระทั่งเรา ไม่ได้น้อมถึงบาปบุญคุณโทษ ในศีลห้าที่เราใช้ชีวิตเป็นปุถุชน ถ้าเราไม่น้อมระลึกมีความละอายในศีลห้า เท่ากับเรา ไม่ได้มีความ เข้าถึงหรือมีการเคารพ ในสิ่งที่เป็นมาในอดีต ในบรรพบุรุษของเรา ก็ทำให้เรามีประสบปัญหาชีวิตกันง่ายดาย เพราะเราไม่ได้น้อมระลึกมีความละอายต่อบาปแล้ว เราก็จะใช้เหตุของปัจจัยภายนอก นำมาแสดงผลของชีวิต ว่าเรานั้นมีบุญมีกุศล นะทำให้เราได้ประสบความสำเร็จ ในชีวิตกระแสโลก แต่ถ้าหากว่าเราจะให้ความสำเร็จอันลึกซึ้งยิ่งขึ้น เราก็จะต้องมี การเรียนรู้เรื่องบาปเรื่องบุญ คุณโทษเหล่านี้ มีผลให้เราทั้งหลายที่ฝึกฝนอบรมตนเอง นะจนมีสติ จนเห็นสัจธรรมของชีวิต และสามารถ กำหนดการอยู่ของจิตใจของเราได้ เท่ากับเรายิ่งมีความเจริญปัจจัยภายนอกมากๆเราจะห่างไกล สิ่งที่เป็นคุณธรรมความดี กันไปหรือเปล่าก็ต้องมาตรวจสอบ เวลาที่เราน้อมระลึก จากสิ่งรอบข้างของเรา เพราะสิ่งเหล่านี้เป็นเครื่องบอกเหตุ ว่าเรานั้นอยู่กับสิ่งที่เป็นมงคล แต่เราจะรักษาความเป็นมงคลนั้น ใช้ชีวิตของเราหรือไม่ ถ้าหากว่าเรามั่นอกมั่นใจ ว่าเราดำเนินชีวิตของเรา คิด ทำแล้วก็พูด นะ ให้เกิดประโยชน์ตนประโยชน์ท่าน นั่นหมายถึงเราเป็น สังคมที่ยึดมั่นในความดี และมีความละอายต่อบาป นะเพราะนั้นจะเห็นว่าเมื่อเรามีความละอายต่อบาป ก็เราก็จะทำให้ ลูกหลานของเราละอายต่อบาปตามกันไปด้วย สำคัญทีเดียวที่เรา ทั้งหลาย นะอยู่กับสังคมที่ดีงาม ก็ต้องรู้หน้าที่ อันดีงามนั้น นะมีกรอบมีขอบเขต อย่างไร เราเป็นปุถุชนเราเป็นฆราวาสเรารักษาศีลห้า เราก็จะประคับประคองศีลห้าของเรา ในการดำรงชีพ ในการที่เราใช้ชีวิตประจำวัน การที่เรามีโอกาส ไปกราบไปไหว้ไปฟังธรรม เราก็ต้อง มีการปุจฉากันมีการแลกเปลี่ยน เพื่อจะให้รู้กระแสแห่งการเรียนรู้นั้น อยู่ในจิตในใจ นะกันหรือไม่ ถ้าเรา พัฒนาสั่งสมไปด้วย มีความละอายต่อบาปแล้ว เราก็จะต้องมีการแลกเปลี่ยน พฤติกรรมความดีงาม นะเติมไปให้เต็มขึ้น เติมไปให้ยึดมั่นสิ่งที่ถูกต้องเหล่านี้ เก็บไว้ในใจนะของเรากัน และจะไม่เสื่อมคลาย นะหายไป เพราะเราจะสามารถ นะฝึกฝนอบรมตน สืบทอดลูกหลานของเรา ให้เข้าถึงกระแสแห่งพระธรรมคำสอน พระธรรมคำสอน เป็นของที่ปราณีต ไม่ได้หมายถึงเรา จับต้องภายนอก นะเป็นผู้ขอ ความสำเร็จในกระแสโลก โดยที่เราไม่ได้น้อมถึงที่เป็นกระแสธรรมก็คือสิ่งที่เรา มีโอกาส ได้รับความสำเร็จในกระแสโลกแล้ว เราเห็นความไม่เที่ยงต่างๆเหล่านั้น หรือไม่ ถ้าเรา ไม่ได้น้อม ในความไม่เที่ยง ในปัจจัยสี่ภายนอก เราก็จะหลงไปสู่ความยึดมั่นถือมั่น ของปัจจัยสี่ภายนอก นั่นหมายถึงเรา ห่างไกลเหลือเกิน กับสิ่งที่เป็นความดีงาม ของพระรัตนตรัย ถ้าเราจะ แนบหรือใกล้เคียงใกล้ชิด เราต้องฝึกตนฝึกเราฝึกใจ จนสามารถอยู่ในใจของเรา อย่างถาวร ก็คือการ เห็นความไม่เที่ยงของชีวิตเห็นความไม่เที่ยงของ ปัจจัยภายนอก ในที่สุดแล้วเราก็ยึดมั่นถือมั่นไม่ได้ แต่ด้วยเหตุการณ์ที่เรา ได้ฝึก มรณานุสติกรรมฐาน ก็คือเห็นร่างกายของเรา ไม่เที่ยงแล้วก็จะน้อม ในธาตุสี่ ซึ่งมีวิญญาณครองนั้น เราจะเห็นการรับรู้ต่างๆที่เราเรียนรู้เพื่อจะเข้าถึง จิตใจของเรา จึงอยากจะมาพูดจากันในเรื่อง นะการที่อยู่ใกล้ แต่จริงๆแล้วกลับไกล เพราะว่าเราไม่มีการอบรมตน เราจะคล้อยไปตามกระแสโลก นะช่วงชิงแข่งขันเบียดเบียน เกิดโลภะเกิดความริษยาอาฆาตพยาบาท ต่อกันและกัน นะเพราะนั้นจะเห็นว่าสิ่งเหล่านี้ นะไม่สามารถ ติดตัวของเรา ออกไปได้ และก็สั่งสมไปด้วยจิตใจของเราที่เป็นอกุศลอีกด้วย ในพวกเราที่เรียนรู้พระธรรมคำสอนกัน ก็จะได้เห็นสิ่งที่ ตกต่ำของใจ การที่ใจเราตกต่ำเราไปผูกยึดติดกับสิ่งที่เป็นตัวเป็นตนของเรา สิ่งที่เราสร้างเหตุปัจจัยสี่ไว้ แต่เราก็คาดหวังสิ่งเหล่านั้นเป็นของเรา นั่นหมายถึงเรายังโง่เขลาอยู่ ยังไม่รู้สิ่งที่เป็น สัจจะความจริงของพระธรรมคำสอน จึงเป็นผู้ที่ เขาเรียกเป็นผู้ขอนั่นเอง <coughs> ขอให้มีความสำเร็จบ้างขอให้ สิ่งต่างๆนั้น นะเป็นของเรา ได้มากมาย แต่เราไม่ได้หมาย ถึงเราจะพัฒนาจิตใจของเรา ให้เข้าถึงกระแสแห่งการ มีเมตตา มีการวางใจ มีความขยันหมั่นเพียร มีความมุ่งมั่นที่จะพัฒนาชีวิตให้เกิดประโยชน์สืบทอดกันไป จึงน่าเป็นห่วงนะเหมือนกัน ว่าการที่เรา เผลอตัวเผลอตน อยู่ในสถานที่อยู่สิ่งที่ใกล้ชิด อยู่กับตำนานประวัติศาสตร์ ของคุณงามความดี เราได้เคยน้อมความรู้สึกของเราเข้าไปหาใจของเราหรือไม่ ว่าใจของเรานั้นคือธรรมะ หรือธรรมชาติของการเกิด ต่างๆในใจของเรานั่นเองที่เราได้เห็น พ่อแม่ครูบาอาจารย์ ท่านฝึกฝนอบรมตน จนท่านเป็นผู้ชนะตนเอง นะนั่นเองหมายถึงว่าท่าน เข้าไปสู่ ความใกล้ชิด ในพระรัตนตรัยเพราะท่านสามารถฝึกฝนอบรม ตนเอง จนอยู่ในใจ อยู่กับการเห็นความไม่เที่ยงอยู่สม่ำเสมอ เห็นความเที่ยงของความไม่เที่ยงนั้น เกิดขึ้นทั้งร่างกายเกิดขึ้นทั้งจิตใจของตน นั่นหมายถึงต้องมีการฝึกสตินะให้มีสภาพรู้ นะพร้อมทั้ง เพียบพร้อมไปด้วย <coughs> การเข้าใจ สิ่งที่ยึดมั่นถือมั่นไม่ได้ นะเพราะนั้น <coughs> เหตุจากการที่ยึดมั่นถือมั่นไม่ได้ นั่นคือสภาวะธรรมของบุคคลนั้น เข้าถึงหรือพบเจอด้วยตนเอง ก็ทำให้ใช้ชีวิต ไม่ตกต่ำเศร้าหมอง ไม่จับจ้วงผู้อื่นแล้วก็ใช้ชีวิตด้วยความพอดี ด้วยความพอเพียงของตน ถึงแม้จะอยู่ไกลจะอยู่ป่าอยู่เขาอยู่ถ้ำ อยู่ทะเล ถึงจะห่างไกล เครื่องหมายสัญลักษณ์ แต่ทำตนให้อยู่ใกล้ชิดได้ หรือเข้าไปถึงอยู่ในใจได้ นี่หมายถึงความสำเร็จนะเป็นผู้ชนะตนเอง นะไม่ได้หมายถึงเรา อยู่ใกล้สถานที่อยู่ใกล้วัดใกล้พ่อแม่ครูบาอาจารย์ แต่เราไม่ได้ฝึกตนไม่ได้ฝึกตัวเราให้เข้าถึง กระแสแห่งการมีเมตตาและก็มี การวางใจ นะเพราะนั้นจะเห็นว่าเมื่อเรา ได้เรียนรู้พระธรรมคำสอนแล้ว เราต้อง อบรมตนนะเพื่อจะให้มีความละอายต่อบาป แล้วก็สร้างความกตัญญูให้เกิดขึ้นกับเรา แล้วก็สร้างสิ่งที่มีความเมตตาโดยธรรมชาติ และเรียนรู้เรื่องการวางเมื่อถึงเวลาที่เราต้องพลัดพราก ในสิ่งที่มีหน้าที่ต่างๆของเราก็คือร่างกายเราเอง เพราะฉะนั้นวันนี้ก็พูดจากกันพอสมควร ก็ขอน้อมนำคุณงามความดี ของพระรัตนตรัยมีพระสัมมาสัมพุทธเจ้าพระธรรมพระสงฆ์ บิดามารดาครูบาอาจารย์และคุณของคุณงามความดี ทั้งหมดทั้งปวงนั้น มอบหมายพวกเราพุทธบริษัทสี่ จงเจริญด้วยทานศีลสมาธิปัญญากันทั่วหน้า จากผู้พูดประสิทธิ์สุภศรีสวัสดีครับ